ลองโดดสวนครับ
เฮ้ยเหี้ย จระเข้
อะไร
ใครเอามา
โอ้โห อุ้ย
เฮ้ย โอเคจริงเหรอ
เหี้ยน่ากลัวไม่กล้าเข้าอ่ะ
ทำไมมึงมันนิ่งจังวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอากูออกไป ไอ้เหี้ย เอากูออก โอ้ย เอากู เอากูออกไป เฮ้ย
เป็นแวมไพร์
เอากูออกไอ้สัส
เฮ้ย พี่เจ๋ง เฮ้ย ไอ้ปากกูนี่ เฮ้ยพี่ไม่เล่นนะเอาจริง เฮ้ย พี่ เดี๋ยว พี่เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยเรายิงตัวปลอมเนี่ยทำไมมันนิ่งกันน่ะ
ของจริง
เฮ้ย
เหี้ยเขากูเห็นเมื่อเช้า
พี่ทำเหมือนไปเปล่า
มึงอย่าส่งเสียงดังไวต่อความรู้สึก
เฮ้ย
มึงอย่าส่งเสียงดัง
เฮ้ยพี่
ช่วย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
แยก
กูไม่กลัว
โอ้ย
It's the motherfucking Eagle Double G.
ตาเอ๋
ตัวอะไรอ่ะ ของปลอมค่ะ
ของปลอม
มันโคตรเหมือนอ่ะ
เหมือน
เพราะทำเหรอ นี่โคตรเหมือนมากเลยว่ะ เหมือนมากเลยอ่ะ
เข้าไปดูใกล้มีเสียงด้วย
เหรอ
ใช่
เฮ้ยมันเหมือนมากอ่ะ ของจริงของจริง ของจริง ทำเหมือนมากอ่ะ
เออโคตรเหมือนนะ
เอาไว้แกล้งคน
เหมือนจริง
เหมือนมากอ่ะ
ที่ตกใจเลยนะ ไอ้อ๋อนี่เราถ่าย
ใช่รอ
เออของจริงมีของจริง ของจริงเลยอ๋อ หายใจ
หายใจ หายใจด้วยอ่ะ
ของจริงก็ยืนดูอยู่ของจริงอยู่แล้ว ของจริงที่ จระเข้ครั้งแรก
Let me take a selfie.
ทำอะไรอ่ะ อ๋อถ่ายรายการพี่
จริงปะเนี่ย
ลึกๆนี่ลึกๆหน่อย
เป็นกีตาร์ผมนะ
โอ๊ย ออกไป อย่าทำงาน
เดี๋ยวผมประชุมงานหน่อยนะคะคุณต้นค่ะ ได้เลยค่ะโอเคครับคุณต้น
นี่มีชีวิตไหมเนี่ย
อะของปลอมพี่ลองจับดูดิของปลอม
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
สบาย ดูตัวเล็กนิดเดียวแหม
อุ้ยเหี้ยแม่ง ไม่ตัวจริงเหรอ
ตัวปลอม
เฮ้ย
ลองจับลองจับลองจับ
ว่ามันไอ้นี่มันงับปาก
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยกลัวจริงเฮ้ย
หนูไม่ชอบเลยค่ะอะไรเงี้ย
มันอ้วนอ่ะ
มันก็อยู่เฉยๆไม่เห็นมันคานเลย
เดี๋ยวลองจับดู
โอ้ก็ว่าทำไมถึงมีบุคคลภายนอกเข้ามา
เนี่ยตะกี้อยู่ในห้องน้ำแม่งพอง
อย่า แกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้งเสียว
ไม่กัดไม่กัดนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวมันไม่กัดใช่ แต่มึงไม่ต้องผลักกูก็ได้
พี่เค พี่เคพี่ปื้มเรียก พี่เค พี่เคพี่ปื้มเรียก ด่วนเลยด่วนเลย ลุกตอนนี้เลยด่วน พี่เค ลุกเลยลุกเลย เดี๋ยวพี่เคมาเลย
มึงจะบ้าอะไรกูบอกมาเนี่ย
ตัวปลอม
พี่ต้องแก้ต้องใส่ซาวพี่ ตามพ่ออ่ะ
ยังลูกพี่เคกระตุกหางมาดิมันจะวิ่งไปหายเนี่ย
มึงว่า
สัตว์ ยา ยา
เฮ้ยเขาล้อเล่นน่ะ Just kidding
มันไม่กัดหรอกเฮ
ไม่เอาแล้ว
มันไม่คงไม่กินพี่หรอก
เฮ้ยโหเมื่อกี้หันมามองหน้าเลยอะ
อ่ะไม่มาใช่ไหม อ่ะงั้นโชคดีกันนะไปเนี่ยไปกลับเนี่ย
เล่นกีตาร์ให้มันฟัง
บ๊ายบายโอเคเจอกัน บ๊ายบาย
อ๋อมันหมดเพลง
คนหัว แต่มัน
เนี่ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม เออเฮ้ยอย่ามองตามดิ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตกใจเสียง
ระวังโดน
เฮ้ย ไอ้เด็ก หยุดเลยปล่อยดิปล่อยมันมาดิปล่อยมันมาดิงึบที่หายเลยเนี่ย